วันนี้ บรรยากาศร่มรื่นนะครับผมครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็เลยถือโอกาสนี้ อัญเชิญปู่พญานาค ออกมา เล่นน้ำนะครับ อัญเชิญ ปู่พญานาคออกมาเล่นน้ำจุดธูปขอขมาถวายน้ำแดง แล้วก็ขอโชคลาภ จากปู่พญานาคด้วยนะครับเนาะ อ่ะได้มาพาพี่น้อง มาเบิ้งนะครับเนาะอ่า คลิปนี้เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะ อ่าแล้วแต่ บุคคลอื่นเพื่อนหลายๆเนี่ย อ่า จะดู เป็นยังไงเนาะครับเนาะอ่ะเรามาเบิ่งคลิปนี้ไปด้วยกันเนาะครับเนาะ อ่าเบิ่งตัวเลขเอาเนาะครับเด้อ ผู้ใดสิ โชคลาภ สิดวงดีก็เบิ่งเอาเนาะครับเนาะตัวเลขก็ออกมาแล้วเนาะครับเนาะ อ่าครับไปดูกันครับผม
ทำอะไร ทำพวกรถ รถเนี่ย รถไม่ใช่ อะไรอะไรรถอะไร ทำรถเลยเหรอ อ๋อรถยี่ห้ออะไร ยี่ห้ออะไร แค่นี้ แค่อะไร แนวนะ เออ ดำ ดำใช่หมด เออเหมือนกัน ตอนนี้ไม่มีไม่โม้ อ่า ไม่แค่ ใหญ่ อืม อืม ใครทำเลย เราขายงานอยู่อยู่เราเราไป เนี่ย จาก มีลายกันอยู่ด้วย
อ่าเนาะครับเนาะ สำหรับ ตัวเลขนะครับเนาะก็ได้ออกมาหมดแล้วนะครับเนาะครบทั้งสามตัวนะครับเนาะอันนี้ก็คือ ปู่พญานาค อ่าท่านให้นะครับเนาะ อ่า แล้วแต่ดวงแต่โชคชะตาของเพื่อนๆนะครับเนาะอ่าสุดท้ายนี้ก็นะครับเนาะ ขอฝาก กำลังแรงใจหน่อยนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเนาะ อ่าเพิ่งเริ่มทำคลิปใหม่ๆนะครับเนาะอันไหนที่ทำผิดไปพูดผิดไปทำพลาดไป หรือล่วงได้รู้ได้พูดล่วงเกินอะไรออกไปก็ขอโทษขออภัยนะตรงนี้ด้วยนะครับเนาะ อ่าให้เพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับเด้ออ่าบ่าวส.นาโนกะ บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะอ่า คลิปคลิปนี้นะครับเนาะอ่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ ตัวเลขนี้ก็จะเป็น เอ่อแนวทางเฉยๆเนาะครับเนาะแนวทางที่จะเอาไปซื้อลอตเตอรี่เนาะครับเนาะสลากกินแบ่งรัฐบาลอ่าไม่ได้เจาะจงให้เป็นตัวเลขว่าตัวนี้เป็นตัวเลขที่ถูกต้องเนาะครับเนาะอ่าเป็นแนวทางแนวทางเด้อครับเด้อเอาไปเบิ่งเอาไปแย่งกันพอใจกะ อ่า หาลอตเตอรี่ไว้เนาะครับเนาะ อืม อ่าสุดท้ายนี่ก็ ฝากกำลังแรงใจเนาะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับพี่น้องนะครับเนาะ อ่าสอนโทกะสอนโนนี่กะอ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับผม